ประวัติวัดป่าข่อย วัดป่าข่อยสร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2397 เดิมมีนามว่าวัดโคกขี้แร้ง ต่อมาในสมัยของหลวงพ่อจอมหรือคล้าย ซึ่งเป็นพระของเจ้าจอมมารดาแพรในรัชกาลที่ 4 ได้มาอยู่วัดนี้ ได้ทำการบูรณะก่อสร้างวัด เปิดสอนหนังสือไทย หนังสือขอม จึงได้เปลี่ยนนามวัดเสียใหม่เป็นวัดจอมป่าข่อย ครั้นต่อมาหลวงพ่อจอม มรณภาพลง วัดนี้ก็ทรุดโทรมลงตามลำดับ จนถึงปีพุทธศักราช 2463 วัดป่าข่อยได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์โยกย้ายเสนาสนะต่างๆ ไปอยู่ริมฝั่งแม่น้ำยม และได้เปลี่ยนนามวัดเสียใหม่อีกครั้งหนึ่ง เรียกว่าวัดป่าข่อย โดยตัดคำว่าจอมออกไป และใช้มาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ วัดป่าข่อย ปัจจุบันตั้งอยู่เลขที่ 70 ซอย 1 ถนนประชาราษฎร์ ตำบลเมืองสวรรคโลก อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย มีที่ดินตั้งวัด เนื้อที่ 15 ไร่ 2 งาน 49 ตารางวา อาณาเขตทิศเหนือ ยาว 9 เส้น 13 วา ติดต่อกับทางสาธารณะ ทิศใต้ยาว 11 เส้น 8 วา ติดต่อกับที่ดินเอกชน ทิศตะวันออก ยาว 2 เส้น 2 วา ติดต่อกับที่ดินเอกชน ทิศตะวันตกยาว 2 เส้น 1 วา ติดต่อกับที่ดินเอกชน และมีที่ธรณีสงฆ์ 2 แปลง คือแปลงที่ 1 เนื้อที่ 3 ไร่ 2 งาน 83 ตารางวา แปลงที่ 2 เนื้อที่ 2 งาน 43 ตารางวา พื้นที่ตั้งวัด เป็นที่ราบลุ่มอยู่ห่างจากแม่น้ำยม 500 เมตร และอยู่ห่างจากถนนสายสวรรคโลกทุ่งเสลี่ยม 50 เมตร อาคารเสนาสนะต่างๆ มีอุโบสถกว้าง 6 เมตร ยาว 13.92 เมตร สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2513 ศาลาการประเรียน กว้าง 24 เมตร ยาว 40 เมตร สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2511 และมีกุฏิสงฆ์จำนวน 16 หลัง สำหรับปูชนียวัตถุ มีพระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะสมัยสุโขทัย เป็นพระประธานในอุโบสถ วัดป่าข่อย ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2513 เขตวิสุงคามสีมา กว้าง 18 เมตร ยาว 40 เมตร และได้ผูกพัทธสีมา เมื่อวันที่ 18 กันยายน พุทธศักราช 2513 วัดป่าข่อยมีเจ้าอาวาส3รูปดังนี้ 1. หลวงพ่อจอมหรือคล้าย 2. พระครูจันทโลภาส ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส เมื่อวันที่ 20 มิถุนายน พุทธศักราช 2470 ถึงวันที่ 2 ธันวาคม พุทธศักราช 2548 3. พระมหาสกุลโกสโล ปริญญาธรรม 9 ประโยค ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส เมื่อวันที่ 9 มีนาคม พุทธศักราช 2549 จนถึงปัจจุบัน